จากจุดที่เป็นประเด็นที่ช่องบก ถอยไป และปิดคูเล็ตถมคูเล็ตอย่างที่เห็นในภาพนี้ เดิมทีเนี่ยเขาไปขุดเป็นคูเล็ตหรือเป็นสนามเพลาะนี่แหละ และไทยเราบอกว่าเขาเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จากจุดที่เขาควรจะถอยไป เพราะว่าเป็นจุดข้อพิพาทไทยเรา ถอยมาแล้ว แล้วจากการเจรจา ที่เกิดขึ้นและมีผลวันนี้ ทั้งสองฝ่ายก็จะถอย ห่างกันออกไป เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แต่นี่เป็นเพียงจุดเดียวนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าปิดเกมแล้วนะครับ และอย่านึกว่าเรื่องนี้จบแค่นี้ เพราะว่ายังมีอีกหลายจุดและยังมีเวทีของการเจรจา